สวัสดีครับผมอยู่กับรายการ Buck Hum TV เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น map อะไรครับคุณใหม่
ไม่รู้อะ โอเคครับขอกราบสวัสดีท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมนายหมายคุงเกมเมอร์ทีวีนะครับผม ก็
พวกเราก็ถ่ายพร้อมกันนะ
ถ่ายพร้อมกันเชื่ออะไรล่ะ ก็ไอ้เชี่ย
คุณใหม่ก็อยู่ในนี้ พวกเราเข้าไม่ได้
ต้องมาต้องมาเข้ามาเข้ามาเร็วเร็ว
พวกเราเข้าไม่ได้ครับ
ต้องเข้ามาอ่ะอ่ะเดี๋ยวกูออกไปหาก็ได้อ่ะ
อ๋อนี่ไงครับ ไม่ต้องนะครับ เอาไอสัตว์กูตายเลยครับ
โอ้ยเชี่ยแหลก เชี่ยแหลกมาก
What the fuck คุณใหม่จะโปรแล้วใช่ไหมครับ
ปู่พ่อมาเร็วครับ
คุณใหม่จะโปร มั่วคุณใหม่โปร
ไอ้เชี่ยเอาเอาเนื้อกัน
เราจะให้เราจะเข้าไปหาคุณ
เร็ว ไปข้างบนอีก
ช่วยกูช่วยกูขุดบล็อกหน่อย
นี่อยู่ไหนล่ะ
โอเคนี่ไงไอ้ควาย
ปรับระดับก่อน
แบะอ่ะเรียบร้อย โอเค
เงินในกล่องมีเนื้ออย่าเอาหมด
อืมแปดอัน
สิบอัน
อะไร
กี่อัน
แปดอันไอ้เก้าอัน ปิด เงียน
เชี่ยแหลกว่ะ
คุณไม้ผมขอไปก่อน อีเด็กดอก
โอ้พระเจ้าในนี้มีกล่องอะไรไม่รู้อ่ะ
โอ้ยเย็บแมม อ่ะเอามา
ริเวอร์เฮ้ย
มันเป็นขี้ละ
ที่จริงมันแมปแค่นั้นคนเดียวนะเนี่ย
แลแพ็คคีแฮ
มึงก็ใช้ได้เร็ว เป็นพิสตันแน่เลย
เฮ้ย
กด
กดแล้ว กดอะไร
แล้วมึงจะให้คีย์ไว้ทำไมล่ะ
เขาให้คีย์ไว้วางไว้ตรงไหนเอาข้างบนข้างอ๋อนี่ไงเจอแล้ว
เนี่ยมันมีพิสตันอยู่
นี่
อ๋อ
ฉลาดอะไม่
กูกูบอกอยู่เนี่ย
อ่ะมึงว่าคิดตันพ่องอะ
พิสตันพิสตัน
พีตันเขาให้วางไว้บนไม้ไอ้ควาย
ไอ้เชี่ยอะไรเนี่ย
มึงอะทำเอง มึงอย่ามา
เชี่ยของ drop ด้วย
มึงอย่ามาจีจี กูผ่านแล้ว
ทำไมกูรู้สึกว่าโปรแกรมอัดกูเริ่ม
คุณไม่กากนะครับต้องเข้าใจ
ไม่แก่ไอสัตว์
เก่งกูเก่งกับมึงแล้วกัน อุ๊ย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 อะไรวะเนี่ย อ๋อ คุณไม่โดนแน่ครับ
มันเชี่ยอะไรนะครับ
เอ้ย อะไรวะเนี่ย จีจี
อะไรวะเนี่ยแล้วมึงขุดไว้ทำไมเนี่ย
ใครขุด อะไร ใครขุด ใครขุด
ไม่รู้
ใครขุด ไอ้ควาย กูไม่ได้ขุด มึงอย่า เออ อะไรวะเนี่ย password หนึ่ง หนึ่ง
เอ้ยเฮ้ยพี่ไฟมันลาม ชิบหายแล้ว
อ๋อ
อ๋อแล้วไง ไอ้เหี้ยหัวร้อน โอ้ยเหี้ย ไอ้โปรแกรมอัดกูทำให้เออ
โอเคเฮ้ยได้ดาบว่ะ
เกิดความชิบหาย ที่จริงมันด่ากูนะนะ
มึงมาช้าเอง
แล้วที่จริงมันแมปขาย
เออ
แล้วก็เป็นแมปให้เล่นคนเดียวด้วย
อืมมีดาบเดมอน
เชี่ย กูอยู่ตรงเนี้ย ไม่ไปไหนละ
เออจะ เออแมฟฟาโร
อ่ะเอาเข้าผิด
อืม ไม่ทำอะไร
ตึ๊บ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  ก็กูมีไอ้นี่โอ้โหเหลือไว้แค่ห้าอัน
เป็นสิ่งที่ยอมามีตอนเป็นสิ่งที่ยอมาก อะไรวะเนี่ยจี
กูปรับระดับยากสุดนั้นจำไว้ด้วย
อ่ากูมีเนื้อกระต่ายอยู่สามสิบอัน
อืมใช่ถ้าเกิดมึงตายครั้งหนึ่งอะ กูไม่ให้เนื้อมึงอะนะ
อะไรวะเนี่ยมันให้ทำอะไรวะ จบแล้วเหรอจบแล้วอะ
ก็เรื่องของมึง จบคลิปครับบ๊ายบาย
เดี๋ยวบ๊ายบายนะครับลาก่อนลาขาดลาบาย
อ่ะถ้างั้นมึงไม่ต้องลงแนวอีกนะ
ง่ายมาก อะไรมึง
ก็มึงบอกว่าลาขาดระบาย
อะไรมึงอ่ะ
ก็มึงบอกว่าลาก่อนลาขาด
อ่ะบอกว่า ลาก่อนนะครับสวัสดีครับไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บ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 